แม่นเปิดใจ
อืมเพิ่นเปิดใจไปสันว่าเนาะเปิดใจหาคนหักเลยคนคุยน่ะล่ะ
หาคนฮัก
<laughs> หาคนหักเลยเนาะ
แม่นคนคุยบ่เอาแล้ว
<laughs> เป็นแค่คุยซื่อๆนะเอาคนหักไปเลยเนาะ
แม่น โดย
โดยน้องกิมมี่สมมติว่าอันหนมๆอยากโอ้อยากล้มก็น้องกิมมี่เนี่ยประมาณนั้นอายุเท่าไหร่ก็ อยากได้ต้อง
เรื่องอายุบ่จำกัด
บ่จำกัดอายุเนาะ
โดย โดย
โดยแบบ เรื่องประเทศได้สละแบบประเทศใดก็คุยได้บ่จังได
แม่นคุยได้หมดแบบขอเพียงแต่เพิ่นฮักเราก็พอแบบเราบ่ติว่าเพิ่นสิ อายุส่ำใดอยู่ประเทศใดเราก็คุยได้หมด
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทาง พี่น้องทางพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาเที่ยงเที่ยงวันนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านเฮยเหมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาววาสก็ยังบ่เคยมาจ้าเพื่อบ้านเฮยเหมาเนาะก็เลยมาเป็นครั้งแรกมากับสาวใดเนาะมื้อนี้เนาะ ก็มาหาน้องกิมมี่ที่ว่าช่องอื่นช่องหลายๆช่องเนาะที่มาถ่ายทำก่อนหน้านี้แล้วเนาะก็เลย อันมาเบิ่งมานี่เนาะก็มาถามไทยน้องขึ้นว่าเป็นแนวใดเปิดใจบอกคือจังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น้องเอมมี่ก็เป็นผู้จบผู้งามเด้เห็นในคลิปหลายๆช่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาววาสนาก็เลยอยากมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาววาสนาก็ได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกว่า สาวน้องกิมมี่จะงามซำใดตัวจริงกับในคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็งามสมงามกลัวฮอดในคลิปตัวจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาววาสเห็นได้ขึ้นก็อยู่หน้าตอนนี้เนาะมานาขึ้นอยู่บ้านห้วยเมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนจะไป โอ้ลมพูดคุยกันกะ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อให้สาววาสนาให้ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกต่อไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววาสนาก่อนพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปโอ้ไปลงกับน้องกิมมี่เฮากันเนาะ น้องกิมมี่นี่น้องอีหยังดอกค่ะสาววาสจะเบิ่งคลิปของของหลายๆช่องมาถ่ายทำเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะมีหลายๆช่องมาแล้วเนาะก็ได้มื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาช่วงเที่ยงๆมื้อนี้เนาะมากับสาวไร่สองคนมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปทักทายสบายดีน้องจิมมี่นำกันเลยกับสาววาสนาได้พ่อแม่พี่น้องไปถามมาเพิ่นเปิดใจหาคนหักคนคุยบ่จังใดก็บ้ากันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเห็นน้องจิมมี่นั่งอยู่กับน้องสาวเนาะเพราะว่าสาววาสก็มาเป็นครั้งแรกก็บ่ฮู้ว่าน้องสาวเพิ่นชื่อแนวใดเนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างเข้าไปทักทายกันเลยเนาะ
เจ้า อ้าวตอนที่เราเปิดคลิปแล้วเจ้า
โดยสบายด
โดยีสบายดี
อันน้องน้องหยังก็ดื่มเลย
ชื่อเอมมี่
น้องกิมมี่เนาะ
โดย
อายุจักปีได้ละ
อายุยี่สิบสี่ปี
อายุเพิ่นก็เศร้าสี่ปีเนาะ ก็เห็นแต่ช่องอื่นมาถ่ายทำเนาะแตะกอนไปใส่ดุไปใส่นะ
แต่ก่อนนะบ่แต่ก่อนเคยไปไทยแต่ว่ามาแล้ว
มี อ๋อไปไทยโลนบ่
ก็บ่โดน ไปบ่ฮอดปีก็มา
ไปเฮ็ดงานอย่างนอ
เฮ็ดงานร้านอาหาร
<laughs> ยังมีอันแฟนสิไปอีกอยู่บ่
บ่ย้าแล้ว
อย่าไปเลยเนาะ
โดย
ได้เฮ็ดนาแล้วสปีนี้เนาะ
โดยแม่น
ก็เห็นช่องอื่นมาหลายทายทำหลายกะว่าน้องเกมมี่อันเป็นอะไรเปิดใจบ่ดุ
แม่นเปิดใจ
เพิ่นเปิดใจไปสันว่าเนาะเปิดใจหาคนหักหรือคนคุยน่ะล่ะ
หาคนฮัก
<laughs> หาคนหักเลยเนาะ
แม่นคนคุยบ่เอาแล้ว
<laughs> เป็นแค่คุยซื่อๆนะเอาคนหักไปเลยเนาะ
แม่น โดย
โดยน้องกิมมี่สมมติว่าหนุ่มๆอยากโอ้อยากล้มก็น้องกิมมี่เนี่ยประมาณนั้นอายุเท่าไหร่ก็ อยากได้ต้อง
เรื่องอายุบ่จำกัด
บ่จำกัดอายุเนาะ
โดย โดย
โดยแบบ เรื่องประเทศได้สละแบบประเทศใดก็คุยได้บ่จังได
แม่นคุยได้หมดแบบขอเพียงแต่เพิ่นฮักเราก็พอแบบเราบ่ติว่าเพิ่นสิ อายุส่ำใดอยู่ประเทศใดเราก็คุยได้หมด
โดย
โดย
คะแนนมาร่วมเข้าใจกันเนาะ
แม่น
โดยแล้วก็เปิดใจมาได้จักมือเลยล่ะ
ก็สามสี่มื้อนี่แหละ
ก็ก็ยังบ่ทันมีบ่
บ่ยังบ่ทันมี
<laughs> ยังบ่ทันมีได้คนมาคุยเนาะกำลังเปิดใจเนาะ
<laughs> โดย โดย
เจ้าก็ได้เด่นเพชรเด่นลายทุกอย่าง
ดินดินกับดินแต่เฟซกับ LINE
ก็เด่นเพชรเด่นลายขึ้นมาเนาะ ก็มีช่องอื่นมาถ่ายหลายช่องแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีขึ้นมาเนาะถ้าหนุ่มๆสนใจก็
โดย
ติดต่อมาทางสาวาก็ได้อยากอูร่มกับน้องขึ้นกัน อันเออลืมถามเนาะเจ้ากับเคยเป็นผู้สาวยังบ่เคยแต่งงานบ่ล่ะ
บ่ยังบ่เคยแต่งงาน
ยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะ
โดย
เป็นสาวอายุสาวสี่ปีกำลังงามสำนี่ กำลังเป็นผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็มีกับผู้อวบๆแต่ว่าผมขึ้นกับยาวยาวเนาะสาว <laughs> คือจงได้เนาะด่าเนาะผมเนาะอยากจงได้แบบคือแบบนี้ได้คือสิคักเนาะผมยาวยำเดอยากตัดได้ได้ถามว่า กินข้าวกับยังมานี่นะ
ตอนเที่ยงยังบ่ทันกิน
ยังท่านกินเนาะกินแต่ตอนเช้าเนาะ
โดย โดย
อันอยู่บ้านกับมีมีบ้านชวนหลายนอนแต่อยู่หน้าบ่คือจังได
ก็บางทีก็เมือนอนเรือนแหน่นอนนาแหน่บางมื้อขี้คร้านย่างเมือก็นอนนา
<laughs> เวลาเมื่อนอนอ่ะเมื่อก็ไผแน่
เมือกับน้อง
น้องสาวเนาะ
โดย
น้องสาวมีจักคนในครอบครัวเจ้านะ
รวมทั้งหมดก็มีห้าคน
หาคนเนาะ
โดย
มีแต่เป็นยิงบ่คือว่ามีอยู่บ่อ้ายเป็นหยังเลย
มีอ้ายผู้หนึ่งผู้หญิงสี่คน
ลูกสาวเพิ่นก็สี่คนสี่สาวเนาะเป็นสาวเบิดเลยเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ทันได้มีอันคนมีครอบครัวบ่
มีแต่เอื้อยผู้หนึ่ง
เจ้าก็มีเอื้อยของเจ้าผู้หนึ่งเจ้าก็ลองเอื้อยลงมาอีกเนาะนี่เนาะ
โดย
ก็มีน้องอีกสองคนหรือว่าเท่าไหร่
มีน้องสองคน
มีน้องอีกสองคน กันกันยังลูกสาวเราหลายคนยังบ่ทันได้แต่งงานอีกก็สองสามคนเนาะ คือน้องอันนี้พ่อมนี่เนาะยังบ่ทันได้แต่งงาน <laughs> <laughs> น้องอย่างน้าน้องอุ้มบ่ น้องอุ้มเนาะ กาสาวาสก็บ่ได้เคยมาถ่ายทำขึ้นดอกน้องอุ้มนะ เคยกันมาถ่ายน้องนี่เป็นครั้งแรกนี่เนาะเห็นหน้ากาตัวจริงไงงามกว่าอันในอันคลิปตัวจริงขึ้นเนาะ คุณผู้ขาวๆอวบๆ ไปไทยกะเป็นได้ล่ะได้เงินได้ทำงานดีอยู่บ่แบบใด
เรื่องเงินก็บ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่าอีกอย่างเราก็มีภาระแหน่แบบ
อ๋อ
ตอนนั้นเราก็เฮ็ดบัตรแหน่ก็เลยบ่ค่อยเก็บเงินได้
โหเฮ็ดบัตรแบบอยู่พุ่นเด้อเด้อให้เฮ็ดบัตรสปอร์ตไปต่อเอาบ่คือจังใด
เฮ็ดบัตรแรงงานเลย
อ๋อ
เพราะว่าอยู่พู้นเพิ่นสิให้เฮ็ดบัตรแรงงานเดะ ถ้าเราบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่เอา
แม่นอยู่เนาะงานร้านอาหารแบบคนเข้ามาหลายไปดีเนาะล่ะ
โดย
อืมบัดนี้เจ้ามาเนี่ยมันเบิดบ่กำหนดคือจังไดเจ้าคือมา
แบบว่าเมื่อยแล้วก็มานะ
อ๋อบัตรเมื่อยก็มาเนาะบัตรเบิดบ่เบิดก็บ่สนเนาะบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อืม ก็เลยไปก็พอได้แต่ต่อบัตรต่อหยังเนาะซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเนาะ
โดย
อัน หมูเจ้าเองบ่ลูกอันนี้
อันนี้หมู่เอง
อ้าหมูเพิ่นมีหมูเนาะหมูธรรมชาติหมูดำเนาะ
โดย
แล้วก็มาบ้านเฮากับอยู่พุ่นแต่ใดอันมันก็ม่วนแบบแตกต่างกันบ่คือจังได
แม่นมันก็แตกต่างกันแบบอยู่บ้านเราก็ม่วนแบบหนึ่งเพราะว่ามันแบบธรรมชาติเดะบ้านเราเป็นธรรมชาติมันก็ม่วนไปแบบหนึ่ง
เนาะ บ้านบ้านอยู่พุ่นแบบวุ่นวายถ้าบ่หาเงินก็บ่ได้กินอยู่พุ่นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
บ้านเฮาก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินได้
โดย
อืมแต่ละปีก็เฮ็ดนาก็เฮ็ดไร่ข้าวหลายอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่หลายเพราะว่าข้าวบ่ค่อยงาม
ข้าวบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
โดย
นาแบบโนนบ่คือจังใด
ก็บ่แม่นนาโนนแต่ว่าเราแบบใส่ปุ๋ยบ่พอมันก็บ่งามแหน่โดย
อืม พ่อแม่เจ้าก็เป็นคนบ้านนี้เบิดบ่คือจังใด
เป็นคนบ้านเดียวกัน
อืมบ้านห้วยเหมาเนาะห้วยเหมาน้อยหรือห้วยเหมาใหญ่อะเจ้าอยู่นี่
ห้วยเหมาน้อย
ห้วยเหมาน้อยเนาะ
โดย
น้องก็มีก็อยู่บ้านห้วยเหมาน้อยขึ้นบ่ะมานาขึ้นบุกมาคันนาได้เนาะล่ะเนาะทางมาก็ลำบากหน่อยนึงเป็นคันนา
โดย
<laughs> ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่อยู่นี่
ตกแรงเมื่อคืนนี้แบบ
อืม
มันมีแบบลมแรงเมื่อคืนนี้ลมแรงฝนก็ตกแรง
ลมพายุเข้าหมากเห็บเนาะหมากเห็บตกเนาะ
แม่น โดย
อืมเมื่อคืนนี้น้องเอมี่นอนอยู่นาได้นอนอยู่เฮือนเมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนนี้นอนอยู่เรือน
นอนเฮือนเนาะ
โดย
อืม ก็อันนั้นน้องอ้ายจะบ่นะอ้ายกกบ่คือจังไร
แม่น โดยอ้ายกก
อืมอันนี้เป็นไผเฉพาะจะบ่คือจังไร
บ่บ่แม่น
อ๋อแม่นเนาะ
โดยหน้าใกล้กัน
นาใกล้กันขึ้นมาเด่นน้ำเนาะ
แม่น
ผู้บ่าวรุ่นใดก็ได้ขึ้นมาบ่ทำกัดอายุคะแนนว่าขอให้ดมเข้าใจกันเนาะอยู่พังไรพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ได้เนาะล่ะเนาะ
โดย โดยได้หมด
ขอว่าให้ดมเข้าใจขึ้นว่า พร้อมที่จะคุยนำขึ้นว่า ขึ้นก็เปิดใจหาคนหักเราได้บ่ได้หาคนคุยได้ขึ้นว่า <laughs> หาคนคุยเดี๋ยวสิคุยไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะล่ะ
แม่นบ่เอา
หาคนฮักให้แน่แบบจริงใจไปโดดเนาะ
โดย
ก็เคยดมอยู่บ่ล่ะสมมติว่าไปทำงานอยู่ไทยก็มีอยู่บ่คนอันแบบคนไทยมาลมมาจีบแบบนี้นะ
ก็ ตอนอยู่ไทยนะเคยเปิดใจเทื่อหนึ่งมีอยู่
อ๋อกับ
แบบ เพิ่นเห็นเห็นเพิ่นทักเข้ามาอยู่แต่ว่าบ่ได้สมหวัง
<laughs> แบบไรเจ้าบ่สมบังกับเพิ่นหรือเพิ่นบ่สมบังกับเจ้า
เพิ่นแหล้วบ่สมหวังกับเรา
อ่าแบบเพิ่นอายุเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นก็อายุหลักห้านี่แหละแต่ว่า คุยกันคุยไปคุยมาเพิ่นก็เริ่มห่างหายไปเอง
อ๋อ
โดย
แบบ แบบคือว่าแหละมันบ่แม่นเนื้อคู่บ่แม่นคนที่ใช่เนาะแบบใดเพิ่นก็ก็จืดจางหายไปเนาะ
โดย โดย
อันนั้นไปกล้าว่าล่มไปได้ก็ บ่เข้าใจกันก็จืดจางคำเจ้าบ่จืดจางเพิ่นก็จืดจางไปแบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้าคนที่ใช่เพิ่นก็จะคุยต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
โดย
อืม แต่ว่าอยู่ผู้ว่าในบ้านในอย่างนี้บ่ได้มีบ่เสมอนี่นะ
ก็ผู้บ่าวในบ้านก็บ่ค่อยมีเพราะว่าเขาเจ้าเอาเมียหมดแล้ว
<laughs> มีแต่ว่ารุ่นน้อยๆกับรุ่นน้อยๆเนาะเนาะก็บ่เป็นตาล่มแบบนี้เนาะ
แม่น โดย โดย
บัดรุ่นเดียวกันกะอ่ะเอามีเอามีครอบครัวแบบนี้เนาะ
โดย
ก็เลยบ่ค่อยได้มีช่วงนี้เพิ่นว่า ก็เลยยังโสดอยู่เพิ่นว่า คิดว่าไปไทยเป็นมีผู้ว่าวหนุ่มไทยหลายๆอยู่ร้านอาหารแบบนี้หั้นนะล่ะ
บ่เพราะว่า เขาอาจสิบ่มักดอกว่าเราแบบเป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาเนาะเขาว่าหนุ่มไทยเขาก็เพิ่นคือสิบ่มักดอก
แบบทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้เพิ่นก็อยากได้แบบคนแบบอันนั้นแหน่น้อยนึงแบบนี้เนาะ
แม่น โดย
ก็เลยนั่น อันอยู่พุ่นน่ะอยู่จังหวัดยังเจ้าไปอยู่ทำงานในกรุงเทพได้บ่
อยู่แถวลาดกระบัง
แต่ลาดกระบังไปน้ำพี่น้ำน้องหรือว่ามีหมู่คู่บ่อ๋อหมู่ห้องดังเนาะ
<laughs> บ่มีหมู่คู่แถวนั้นเพราะว่าไปอยู่ เพราะว่าหมู่คู่เคยอยู่นำกันเขาเจ้าก็มาบ้านหมดแล้ว
ก็มาบ้านมาหยังเบิดเด้เนาะก็เลยอันน้องก็เลยบ่ม่วนก็เหงาก็ยังเมื่อยแน่ทำงานก็เลยมาเนาะ
โดย
ก็ในครอบครัวเจ้าก็ยังบ่ได้มีคนไปไทยตอนนี้นะ
บ่ยังบ่มีไผไป
ก็มีเจ้าหาก็มาได้เท่าไหร่จักมื้อนะเอ้ยถามอีกก่อนเอ้ยเดิมเลยเนาะ
มาได้ประมาณเดือนแล้ว
ได้เป็นเดือนเลยเนาะ
โดย
อืมจังไดก็เห็นสงกรานต์ค่ะเมื่อสงกรานต์ในไปเที่ยวใช่ดะ
ยังบ่รู้คือกัน
ยังบ่ฮู้เนาะนี่เนาะ
โดย
<laughs> อันก็หาหนุ่มๆมันผู้ใดอยากมาอันพาน้องกิมมี่ไปเที่ยวสงกรานต์กันเด้อหนุ่มๆเด้อ <laughs> น้องกิมมี่ยังบ่มีคนนั่น จองไปเที่ยวอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
ถ้าเด่นก็เด่นในบ้านนี่ว่าล่ะส่วนใดตะเก้า
โดยลิ้นลิ้นแถวบ้านแหละบ่ค่อยสิไปเที่ยวไกล
โดย
โดย
เพราะว่าไปไกลก็อันตรายช่วงอันนี้เนาะขับรถขับรางเนาะ
โดย
มาหน้านี่ย่างมาบ่ล่ะคือว่าขี่รถ
ย่างมา
อ่าย่างมาก็ไกลเติบบ่ชื่อจังไร
โดยไกลเติบเพราะเรือนก็อยู่ใน
อันคือบ่ขี่รถหรือว่าบ่มีรถบ่คือจังไร
โอ้ยมีรถคันเดียวยากกันไป
รถคันเดียวกับแบบ หลายคนเนาะมีอ้ายมีน้องมีพ่อมีแม่มันนี่กันญาติกันเนาะ
โดย โดย โดย
ย่างเอาดีกว่าขึ้นว่า
อืม
โทรศัพท์ขึ้นก็มีขึ้นเพราะว่าขึ้นไปไทยขึ้นต้องซื้ออยู่พุ่นแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
นี่ก็อบรมคุยได้ เนาะกิมมี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีขึ้นว่าเนาะ กำลังเป็นสาวผู้ดีงามผู้ดีใหญ่ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานยังบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อขึ้นว่าโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะล่ะ
โดยโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ยันว่าอย่ามาเลือกอายุน้อยๆนึงแบบนี้หั่นน่ะล่ะ
บ่บ่ได้เลือก
แบบ สมมติว่าเจ็ดสิบได้สละ
เจ็ดสิบโอ้เจ็ดสิบก็บ่อยากเอา <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเนาะเพิ่นแก่แล้วเพิ่นคือสิ แบบเบิ่งแยงเฮาบ่ได้ดอกเนาะคันเอากันไปกะ
ว่าขึ้นแก่เกินไปเนาะ
แม่น
เอาแต่ห้าสิบลงมานะเอ็มเลย
เออ
คำหาสิบหรือว่าอันหาสิบปลายไปสิก็โอเคอยู่สำหรับเนาะ
แม่น โดย โดย
คำว่าหกเจ็ดสิบแล้วก็บ่ไหวแล้วเนาะนะ
แม่นไว้
ก็บอกตรงๆเลยว่าอายุสำไรก็ได้แล้วแม่นเจ็ดสิบในน้องขึ้นว่าบ่ได้รับบ่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าเอามาก็จักอันน้องสิดูแลขึ้นหรือว่าขึ้นสิดูแลน้องก็ยังบ่ฮู้เรื่องนี้นะเนาะ
โดย
เจ็ดสิบขึ้นไปเลยเนาะ
เพราะว่าขึ้นสิเฒ่ากว่าพ่อเด้เนาะสำหรับเนาะ
โดยโดย
อืมเขาก็บ่หยอกบ่หัวกับน้องกันเนาะ จำกัดว่าบ่จำกัดก็จำกัดอยู่หน่อยนึงเรื่องอายุก็เพราะว่าเจ็ดสิบบ่เอาน้องบ่ะ
โดย โดย
สมมติว่า
สี่หกสิบไปนะแต่ก่อนก็หกสิบ
หนุ่มๆไทยมาชอบน้องบัดนี้อยากเอาไปแต่งงานแต่งหยังอยากไปอยู่ไทยเอาไปอยู่ไทยอยู่หยังแบบนี้เจ้าก็สิไปอยู่บ่ล่ะ
ไป
ก็ไปอยู่เนาะก็บ่ได้ขัดข้องหยังนำครอบครัวเนาะ
โดย โดย
ก็มีไอ้น้องหลายคนอยู่นำพ่อและแม่กันเนาะ
หลายคนนี่เด้สามสาวสี่สาวคนหนึ่งเอาผัวแล้ว
โดย
ถ้า เอาไปไทยไปหยังน้องก็พร้อมไปเพราะว่าครอบครัวน้องก็หลายคนเพิ่นบ่ะ
แม่นถ้าเพิ่นแบบ ถ้าเพิ่นฮักเฮาพร้อมสิมาแต่งมาขอตามประเพณีเฮาก็ยินดีที่จะไปนำเพิ่น
แม่นอยู่เนาะแต่ว่าต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามประเพณีบ้านเฮาก่อนเนาะ
โดย
จังไป น้องเพิ่นก็ไปได้เพิ่นบอกบ่ได้ขัดข้องนำครอบครัวเพิ่นซ่านอย่างเนาะ
โดย
เพราะว่ามีหลายคนอยู่แล้ว ก็มีมื้อนี้มี ช่องหลายช่องบ่ล่ะมาถ่ายมื้อนี้จักคนเลย
ก็มีหลายคนอยู่
อืมก็มีแต่ถ่ายก็มีแต่เปิดใจเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
น้องเจ้าเพิ่นบ่เปิดบ่นะเพิ่นยาแล้วบ่
จักบ่ฮู้
<laughs> เพิ่นก็สามสาวก็มีแต่คนงามๆเนาะลูกสาวเพิ่นตั้งงามเนาะสาวบ้านมาเห็นละสะออน เพราะว่า มีแต่คนขาวๆอวบๆน้องสาวหล่าว่าคนหนึ่งน่ะล่ะคนนงนงสินนะ
โดยน้องสาวหล่า
บ่ได้เรียนหนังสือบ่คือจังใด
บ่ออกแล้วบ่มีเงินส่งเรียน
ส่วนหลายพวกเจ้าก็เฮียนประมาณนั้นมอไหลฮอดมอไหลพวกเจ้าเฮียน
ส่วนตัวน้องเรียนฮอด ป ห้า
เฮียนฮอดปห้าเนาะ
โดย
น้องคนต่อมานั่นน้องอุ่มบ่น้องหยังนะ
น้องโอมเรียนฮอดห้อง ป สี่
เรียนหลายกว่าเจ้าเนาะ
โดย
น้องหลาได้ค่ะ
น้องหล้านี่ ม.หนึ่ง
มหนึ่งเนาะน้องโอมเรียนหลายกว่า
โดย
<laughs> ปห้าก็พอได้อยู่ว่าล่ะเขียนได้เขียนอ่านออก
ก็ พออ่านได้เขียนเป็นอยู่
ก็พอได้สมมติว่าอันผู้ว่าเซตโอดมก็ได้อยู่เนาะ
โดย โดย
อืมคือมีจักรจันทร์ห้องไผกันไผไปจักไผไปติดนั่น
อันพี่นางเพิ่นไปติด
อืมขึ้นไปติดในโคกกำลังมาบ่คือว่าติดคือคืนนี่บ่คือจังได
ติดหาก็มากี้นี่
เออได้หลายบ่ล่ะ
ก็ได้หลายเติบ
อืมเพิ่นขายบ่หาคือจังไดนะ
ขาย
ขายแบบขึ้นขายแน่ใดแน่นะขึ้นขายนะ
ตลาดแลง
ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นขายแนวใด
อ่า
เพิ่นก็ไปหาติดพอได้ขาย ซื้อบักพริกแป้งนัวตามเรือนชานนี่แหละ
อ่าซื้อในในใส่น้ำครอบครัวนี่แหละเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าบ่ได้ไปทำงานทางไหนเด้เนาะเจ้าก็มาแหละเนาะตอนไปทำงานตะกี้ก็พ่อได้อยู่บ่ล่ะเงินมาให้พ่อให้แม่แบบนี้เจ้าก็ฝากมาอยู่บ่
ก็ พอแต่ส่งให้แม่ใช้
เทื่อละพันเทื่อสองแบบนี้แหละเนาะ
แม่น เพราะว่าตอนนั้นมาก็มารักษาอ้ายแหน่ก็เลยบ่มีเงินไป
อืมอ้ายจะเป็นหยังอะนะ
ตอนนั้นอ้ายเมื่อยเดะ
อ้าเราเมื่อย
แม่นเมื่อยไปปัวหลายบ่อนหาก็เซา
อ้าเราเป็น
หาก็ไคแหน่แหละ
บ่ได้เราเป็นหยังอะเป็นเมื่อยซื่อบ่คือเป็นโรคหยังเนาะ
บางไปหาหมอก็ว่าพี่มีแรงบ่เพิ่นเฮ็ดงานนะ
อ๋อ
แบบอยากได้เพิ่นเป็นผัว
อ๋อบ่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่
โดย โดย
อยากได้เป็นผัวขึ้นว่าเนาะ
แม่น
แล้วก็เลยมาปัวมาปัวทางแบบใดจังเศร้านั่นล่ะ
อันมาปัวทางหมอลาวเรา
เออแบบปัวแบบหมอธรรมชาติหมออันโบราณบ่แม่นหมอแบบนั้นเนาะบ่ได้กินหืดกินยาเนาะ
โดยโดย แม่นไปทางหมอฝ่ายธรรมหมอเป่านี่
หมอเป้าบ่ได้ขึ้นกะดีขึ้นบ่บัดนี้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อ๋อบัดนี้ยังขึ้นยังสิกลับไปอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่กลับยังรอเบิ่งอาการเพิ่นหั้นนะ เพิ่นยังบ่ดีคักเดะเพิ่น
เพิ่นยังบ่ดีคักบ่
แม่น
แบบอาการมันเป็นอะไรน่ะล่ะแบบเพิ่นเมื่อยซื่อๆบ่แบบไรเพิ่นเพิ่นเพ้อพันหยังอยู่บ่
อาการแบบ แบบเมื่อยแล้วก็ลอยหมดแข้งขาแขนหายใจบ่ออกเลย ตีงบ่ได้เลย
อืม แบบเวลาเป็นมาบ่ได้น่ะตีงบ่ได้แบบนี้เนาะ
โดย แบบมันซักขึ้นบัดเดียวนะ
อืม
โดย
เพิ่นเป็นไรจักเดือนจังพาขึ้นมาแต่จากกรุงเทพนะ
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
อ๋อดีโทรมาทันเนาะล่ะเนาะคำบ่มาทันแล้วจักสิเป็นอะไรเนาะ
โดย นั่นแหละ
ว่าก็เลยมาเบิ่งหมอเบิ่งหยังว่าอยู่ทางพุ่นอยู่ในห้องบ่คืออยู่ในโรงงานแบบใด
อยู่ในห้องเลย
อืมในห้องขึ้นพักเลยเนาะ
โดย
ก็เลยมาบัดนี้เนาะเพราะว่าแตะกอนขึ้นไปกับพี่นางว่าไปทำงานน่ะ
โดยแม่นแล้ว
ขึ้นไปเฮ็ดงานหยังอะล่ะ
ไปเฮ็ดงานร้านอาหารคือกัน
อันบ่ได้อยู่กับน้องบ่
บ่อยู่คนละบ่อน
ก็เลยมาปัวกับเบิดเงินเบิดคำกลับไปหลายเติบน้องอุ้มก็ซอยอ้ายแน่เนาะ
โดยแม่นแล้ว แม่น เพราะว่าเรามีภาระส่งให้แม่แหน่ก็มาปัวอ้ายแหน่ก็เงินทำงานได้ก็พอดีหมดเลย
<laughs> ก็เลยเบิดเลยก็เลยจักสินั่นเนาะเพราะว่าถ้าไปต่อก็ต้อง
โดย โดย
อันใช้เงินอีกเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็เลยนั่นนั่นบ่จักรจันทร์อ้ายเจ้าไปอันขึ้นไปติดนะขึ้นจะเอาไปขายเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ตลาดแดงสาวไร่ซื้อบ่คือจังไดนะซื้อในของนะ
มีจัดสามร้อยเจ็ดโตตกอยู่แสนหกสิบพัน
อ่าสามร้อยเจ็ดตัว
สองแสนหกสิบพันเจ้าซื้อน้ำบ่
เชน บ่ข่อยถามเจ้าสิซื้อไปขายบ่ที่เจ้าซื้อไปกินเจ้าถามมึงไปซื้อบ่คือจะไปขายตลาดแดงบ่
ก็ว่าเจ้ากับเจ้าคอยกับเจ้าก็บ่ให้รับไป
เอาก็คือลายแท้เนาะ <laughs>
เอาคนละแสนสามสิบพันเนาะ
มันแจ็คตัวทั้งเบิดอ่ะสาวไรอ่ะลืมเลย
สามร้อยเจ็ดโต
อ่าสามร้อยเจ็ดตัวเนาะ ก็จะไปขาย
อันสี่สิบโตเช้า
เพิ่นติดอย่างไรเฮ้ยคือได้เนาะ ติดในแถวนี่บ่
ผู้ติดแถวโคก
เช้าโต
อืมมีโคกเนาะแถวนี้เนาะ
โดย
น้องติดเป็นบ่น้องอม
ติดเป็น
อันเคยติดเนาะ
แม่น เพราะว่าอาชีพนี้นะเฮ็ดเป็นหมด เพราะว่าเคยติดแต่น้อยจนใหญ่แล้ว
<laughs> ติดจักรจันทร์น่ะเนาะ
โดย
ต่อยไข่มดแดงก็เป็นอยู่บ่
เป็นหมด
อืมอันแบบยิงกับปอมได้สละ
ยิงกะปอมก็เคยไป เคยไปยิง
อืมน้องอมไอ้น้องอันนี้ก็คือสิบ่น้องยูมี่ก็คือสิบ่ เคยไปใส่เนาะแบบคนผู้จบผู้งามมานั่งคนก็เฮ็ดเป็นเบิดขึ้นมาเนาะ
แม่น
<laughs> เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เป็นทุกอย่างเนาะล่ะ
โดย เฮ็ดเป็น
อืมพอมีครอบครัวเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ขึ้นงามเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเบิดได้บ่แม่นว่าสิงามซื่อๆเนาะ สาวาสก็สิได้สอบถามอุรมน้องเพิ่นซ้ำนี่แหละบัดนี้เนาะก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นก็ก็ฮู้ได้แหละว่าเพิ่นเปิดใจบัดนี้เนาะหาคนฮักคนคุยว่าซั่นว่าเนาะล่ะเนาะ
โดย
หาคนฮักหั้นแหละบ่แม่นคนคุยพ่อน้องเลย
คุยบ่เอาเลย
สาวาสก็จะได้ลำลาน้องเพิ่นกลับบ้านซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะให้น้องพักผ่อนเนาะเด้อสบายดีให้
โดย โดยสบายดี
ขอให้คนจริงใจมาไวๆเด้อสาวาสหาก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องจิมมี่แล้วเนาะ แล้วก็น้องจิมมี่ก็ขึ้นหาคนคนฮักขึ้นบ่าสันบ่าเนาะ ก็ขึ้น ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สวยงามแต่ว่าหากแบบคนมันแบบบ่ได้อยู่ซื่อๆแบบสาวบ้านๆเนาะหา ติดจักรจันทร์ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหา ยิ่งกระโปรงก็ได้เห็นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต่อยไข่มดแดงก็เป็นเห็นบ่ กับข้าวก็ได้เห็นบ่เนาะ แสดงว่าคนกะบ่ธรรมดาเพิ่นกะแบบ เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกอย่างหนึ่งเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยกะ เคยไปเฮ็ดร้านอาหารได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดสาวร้านอาหารสาวเด็กเสิร์ฟเนาะก็คือสิเป็นอยู่ดอกแนวอยู่แนวกินเนาะถ้าน้มๆสนใจอยากโอ้อยากร่มน้องเพิ่นก็ทักทายมาหาสาววาสนาได้เนาะสิเอาเพชรเอาลายขึ้นเมื่ออยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องกับผู้เจ้าผู้งามอยู่ถ้าผู้ไทยอยากมาลูมาลมสมมติว่ามันแตงมาขอเพิ่นดีๆเนาะถ้าลมโอ้ลมกันเข้าใจแล้วน้องเพิ่นก็พร้อมสิ ไปประเทศไทยก็ไปน้ำได้พ่อแม่เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็หลายคนเด้ยังเหลือน้องอีกสองคนน้องสาวเนาะยังบ่ทันได้มีครอบครัว จักคนอีกอย่างหนึ่งครอบครัวเพิ่นก็อยู่ให้อยู่หน้าแต่ว่าหากมีแต่คนหน้าตาดีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่คนหน้าตาโอ้โหบ่แม่นคนผู้เจ้าผู้งามน้องสาวก็หน้าตาดีทั้งนั้นเนาะสวัสดีเห็นสะอ่อนเนาะมีแต่คนขาวๆงามๆอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสเป็นแม่ยิ่งเองก็ยัง ยังแบบถึงสตาร์อะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนิสัยก็โอเคเนาะ ถ้าหนุ่มๆท่านใดอยากคุยอยากโอ้อยากร่วมกะ สาวาสก็ยินดีสีเป็นสะพานหักให้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องขึ้นกะบ่ได้ไปแล้วกรุงเทพปีนี้สิให้เห็นหน้าซอยครอบครัวขึ้นว่าสันว่าเนาะขึ้นเพิ่งมาได้เดือนหนึงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสาวาสก็สิขอจบคลิปไปกลับบ้านสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ สิได้ลำลา เอฟ ซี ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสมาเลยตลอดมาเนาะถ้าสาวาสนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพีน้ำน้องใบมองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้าสาวาสว่าบางใดบ่ผิดพลาดบางใดก็ติดเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยคอมเมนต์มาหาสาวาสอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสก็สิได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนอีกเท่อหนึ่งเนาะโลยเสดำลาเสกล่าวความว่าสบายดีและสวัสดี